สำหรับในคลิปนี้เราจะมาสรุปไลฟ์นะครับว่ามีอะไรบ้างและก็เดี๋ยวมาสรุปในส่วนของ S N X อีกหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับว่าควรสุ่มไม่น่าสุ่มอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับอขอสรุปเลยนะเพชรจะได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยเนื่องจากตัว S N X มาได้ห้าสิบแล้วก็ล็อกอินวันละห้าสิบ สามวันเท่ากับสองร้อยนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของ เดฟ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีเพียงเท่านี้อันนี้คือไฮไลท์หลักๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการจัดแข่งของคนญี่ปุ่นซึ่งจะเป็นการแบบนำทีมไปแข่งกันเองอะแต่ว่าน่าจะขอญี่ปุ่นเป็นหลักนั่นเองอ่ะเคลียร์จบไปประมาณนี้ของไลฟ์นะเอาล่ะทีนี้เราจะมาคุยในส่วนของตัวละคร S N X กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างน่าเล่นไม่น่าเล่นน่าสุ่มไม่น่าสุ่มนะครับขอสรุปกันโดยตั้งต้นเบื้องต้นกันเลยณตอนนี้นะครับว่ามันเป็นสายโล่ที่เก่งที่สุดในเกม เอาให้ชัดตรงนี้ก่อนเราตัดเรื่องแบบตัวละครหรืออะไรไปก่อนเลยนะเอาว่าเทตัวละครทุกอย่างอ่ะมันเก่งที่สุดในเกมสำหรับสายโล่ย้ำตรงนี้ก่อนนะครับและจากที่ดูไม่น่ามีสายวิ่งตัวไหนที่จะ ฆ่ามันได้ด้วยอันนี้คือยากมากยากเลยนะครับถ้าฆ่าได้เนี่ยก็น่าจะเป็นโรเจอร์แต่ก็ฆ่ายากอยู่ดีคือมันมันไม่มีสายวิ่งตัวไหนฆ่ามันได้อะเพราะว่าตอนมันอยู่ในธงมันกันสถานะทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังสามารถใส่สถานะหินให้กับคนอื่นได้อีกด้วยยังไงก็เก่งที่สุดในเกมณตอนนี้ย้ำอีกทีนะครับทีนี้เดี๋ยวมีคนไปเทียบเคียงกับส่วนอของ นิกะนะครับว่าเอ้ยแล้วอย่างตัวละครนิกะณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างผมก็จะบอกว่านิกะกับตัว S N X เนี่ยมันต่างกันมันต่างกันนะครับและคงไม่มีใครบ้าเอาตัวละครนิกะไปบวกกับ S N X แน่ๆย้ำกันตรงนี้ก่อนนะครับเพราะนิกะก็โล่ S N X ก็โล่ยกเว้นแบบไม่มีทางเลือกเลยคือยังไงก็ต้องแย่งธงอ่ะถ้างั้นได้ครับนิกะเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถฆ่า X Snake เอ้ยเออ S S Snake ได้นั่นเองนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราขอสรุปอีกหนึ่งทีนะครับว่า S Snake มันเก่งยังไงเนาะคือตัวละครที่ไม่กันสถานะ ไม่กันสถานะก็จะโดนหินโดยทันทีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะให้ในส่วนของอ่าเรียกว่าอะไรนะตัวไม่กันสถานะโดนหินตัวกันสถานะก็จะโดนซัดปิวดังนั้นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามโดนทั้งสองอย่างอยู่ดีแล้วตัวละครที่เป็นไฮไลท์หรือสารตั้งต้นก็คือโรเจอร์พอโรเจอร์โดนตัวละครอื่นแม่งโดนเรียบเลยครับ เอาให้ชัดตรงนี้นะโรเจอร์โดนปุ๊บตัวอื่นโดนไปด้วยเช่นอาคิดรอไคโด คือสายวิ่งอ่ะทุกตัวแม่งโดนหมดเลยเรียบเรียบเลยนะครับผมเลยบอกว่าเป็นตัวละครที่เก่งโคตรๆแล้วมากันโรเจอร์ แต่ถ้าหากกันโรเจอร์ได้ตัวอื่นโดนไปด้วยเคลียร์จบตามนี้นะ สรุปเลยว่าเป็นตัวละครที่น่าเล่นครับอันนี้โดยเบื้องต้นก่อนเลยเอาให้เข้าใจกันตรงนี้เลยนะน่าเล่นและเก่งมากๆนะครับย้ำแล้วนะเก่งมากๆเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่าแล้วเอ้ยอย่างนี้ก็น่าสุ่มสิผมก็เลยอยากจะบอกเป็นประเด็นกันตรงนี้นะครับว่า ในส่วนของตัวละครเนี่ยมันเก่งอันเนี้ยไม่มีอะไรเถียงเลยเว้ยแต่ผมมีวงเล็บกันตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าไอตัวละครเนี้ยมันมีซัดปิวเนาะแล้วทีเนี้ยมันแพ้ใครมันก็คือจะไปแพ้ สายวิ่งที่ไม่โดนซัดปิวนั่นเองนะครับทีนี้เรามาสรุปว่าแพ้ตัวไหนเช่นเมาโก้แต่ว่าเมาโก้เนี่ยมันไม่โดนซัดปิวก็จริงแต่ว่ามันยังโดนสถานะได้อยู่ดังนั้นหมายความว่าถ้าหากใครสุ่มณตอนนี้คุณสามารถเล่นได้ไม่ต่ำกว่านะครับไม่ต่ำกว่านะครับจนกว่า EX ตัว ห้าจุดห้า ปีจะมาอันนี้สรุปกันตรงนี้ก่อนนะไม่ต่ำกว่านี้ สองถึงสาม เดือนนี้เพื่อนๆจะเอาตัวนี้เล่นได้อย่างฟินๆกันแบบสบายเลยครับย้ำนะสบายนะครับหรือบางคนมองภาพไม่ออกนึกภาพตอนพ่อมาแล้วถ้าไม่มีโรเจอร์นั่นแหละสบายอย่างนั้นเลยเป๊ะเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวค่อยไปลุ้นอีกทีว่าตอน ห้าจุดห้า ปีจะมีตัวไหนมาแก้มันไหมแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีเพราะว่ามันจะเป็นตัวแบบเก่งโคตรๆเลยนะครับย้ำกันตรงนี้แล้วนะโคตรเก่งแต่ที่เหลือต้องไปลุ้นว่าจะมีตัวมาฆ่ามันไหมแต่ถ้ามีตัวฆ่า เอส เอ็น เอ็กซ์ ได้โล่ตัวอื่นมึงหายเรียบไปด้วยโดยทันทีขั้นต่ำก็เซตโต้ไปแน่ๆละไม่ต้องพูดมากนะครับอ่ะทีนี้เมื่อกี้พูดไปเยอะแล้วว่าเอ้ยไอตัวมันเก่งงูนี่นั้นแล้วอย่างนี้สุ่มหรือไม่สุ่มผมอยากจะสรุปกันอีกทีนะครับว่าถ้าใครจะสุ่มมาเล่นได้แค่ สองถึงสาม เดือนนี้หรืออาจจะเล่นได้ถึงหกปีเลยทีนี้มันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนอ่ะมาตรงที่หน้าจอแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งตัวละคร เอส เอ็น เอ็กซ์ มันน่าจะไม่ต่างกับ Pacifista ทีนี้เรามาดูแท็กครับแท็กมันมีแค่นี้กองทัพเรือแบบต่ำมากนะครับหมายความว่ามันเป็นตัวละครที่เล่น main เท่านั้นแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวต้องมีคนถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยโรเจอร์ยังเล่นได้อยู่ไหมผมจะสรุปกันตามนี้เลยนะโรเจอร์สู้ เอส เอ็น เอ็กซ์ ไม่ได้และโรเจอร์ดึงธงจาก เอส เอ็น เอ็กซ์ ไม่ได้ด้วยและโรเจอร์ก็ดึงธงจากนิกะได้ยากด้วยเช่นเดียวกันหมายความว่า patch นี้โรเจอร์จะโดนทั้งนิกะและ เอส เอ็น เอ็กซ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าโรเจอร์จะดึงธงกลางไม่ได้นะครับยังไงโรเจอร์ก็ยังเป็นสายวิ่งตัวเดียวในเกมที่ดึงธงกลางได้ดีที่สุดในเกมย้ำนะแล้วทีนี้ถ้าหากทีมมีโรเจอร์คู่ เอส เอ็น เอ็กซ์ จะเป็นยังไงนะครับเลือกโรเจอร์ก่อนได้กลาง เอส เอ็น เอ็กซ์ ก็โดดมากลางเลยและกันยาวจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ถ้าเป็นประมาณนี้และย้ำอีกทีว่า เอส เอ็น เอ็กซ์ โดนนิกะฆ่าได้นะครับย้ำแล้วนะครับโอเคนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวโรเจอร์เล่นได้อยู่ไหมผมก็จะบอกว่าเล่นได้ครับเพราะตราบใดก็ตามที่ patch ไหนหาก เอส เอ็น เอ็กซ์ โดนฆ่าโรเจอร์แม่งจะกลับมาโดยทันทียกเว้นมีสายวิ่งตัวใหม่อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างแล้วนะเมื่อกี้ที่ผมอธิบายนะครับก็คือตัวละคร เอส เอ็น เอ็กซ์ จะไม่ชอบ trait ตัวละครเมาโก้คือโดนซัดปิวโดนมันจะไม่ออกอะครับจนกว่าเลือดมันจะเหลือหนึ่งศูนย์อะมันถึงจะออกแล้วทีเนี้ยตัวละครเนี้ยมันน่าจะไปอยู่ใน trait ของตัวละคร EX ตัวหน้าของสายวิ่งแต่ถ้าหากไปจริงๆส่วนใหญ่ตัวละครที่มี trait นี้ผมเชื่ออันนี้ส่วนตัวนะผมเชื่อยกตัวอย่างเช่นตัวละครคิดรอครับ ป่วนมากดึงธงดีมากสลับตัวได้แต่มันไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนสายวิ่งเข้าใจปะมันไม่มี skill พุ่งเคลียร์นะเนี่ยเนี่ยคือปัญหาของตัวละครคิดรอครับมันไม่มี skill พุ่งผมเลยคิดว่าไอเทมเนี่ยจะมามาอยู่ในสายวิ่งแต่จะไม่มี skill พุ่งโอเคไหมแล้วมันจะสามารถดึงธง S N X ได้โอเคนะอันนี้คือผมพูดถึง EX ในอนาคตแล้วนะอันนี้คือสายวิ่งที่ S N X จะแพ้มากๆมาเมื่อไหร่ S N X จะเล่นไม่ได้โดยทันทีและตอนที่ S N X เล่นไม่ได้วันนั้นโรเจอร์จะกลับมาล่าเริงนะครับย้ำกันตรงนี้นะครับอ่ะหวังว่าน่าจะเคลียร์เนาะแต่ย้ำอีกทีนะว่า S N X ตอนนี้เป็นสายโล่ที่เก่งที่สุดในเกมย้ำแล้วนะไม่ ห้าจุดห้า ปีก็ถึง หก ปีคุณจะเล่นได้ยาวถึงแค่ไหนตอบไม่ได้แต่คร่าวๆอยู่ประมาณนี้แล้วทีนี้ตัวละคร S N X ถ้าใครจะสุ่มเล่นได้แค่ main หลักเท่านั้นเป็น sup ไม่ได้เป็น main ไม่ได้เมื่อกี้อธิบายให้ฟังไปแล้วตามที่บอกว่า tag ต่ำมากเคลียร์นะ tag ต่ำมากอย่างมากก็ สามสี่ tag ซึ่งมันจะไม่สามารถสู้ของลูฟี่ได้ไอ้ลูฟี่ของเก่า tag ยังเยอะกว่าหรือสามไคโดยังดีกว่าสู้ไม่ได้นะครับเคลียร์นะอ่ะจบกันตรงนี้นะส่วนเหรียญอีเวนต์เอ้ยเหรียญของ S N X ดีที่สุดก็คือหนึ่ง King Event สอง Ulti Event สามไคโดมัดที่เป็น Legend นะครับมันมีซัดปิวเยอะเนาะแล้วก็โดนตีย่น skill หนึ่งด้วยดังนั้นและ skill หนึ่งของมันจะสามารถทำให้ตนเอง free hit ได้อีกสามฮิตด้วยยิ่ง skill หนึ่งยิ่งมี free hit โกงนะครับ S N X โกงนะผมบอกแล้วนะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกสักเล็กน้อยดีกว่านะครับว่าแล้วอย่างเงี้ยสุ่มไม่สุ่มยังไงดีอ่ะเดี๋ยวผมบอกเลยว่าหลังจากนี้ผมน่าจะหา ไอ ดี โดยตัวละครมีอะไรบ้างขอชี้เป้าแล้วนะครับหนึ่งนิกะ สองโรเจอร์ สามแชงเขียวผมจะหาตัวละครสามตัวนี้เป็นหลักนะครับแต่จะหา S N X มาด้วยเหตุผลก็ไหนๆก็หาแล้วมึงก็แค่ติดมาอีกตัวก็แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ตอบอีกสักเล็กน้อยนะครับว่าสำหรับตัวละครอื่นๆ EX ผมไม่สนเพราะหลังจากนี้ผมจะเล่นแต่ EX ที่จำเป็นนะครับผมจะไม่ใช่สายสะสมเหมือนก่อนหน้านี้ละเพราะว่ามันเติมเยอะเดี๋ยวมีปัญหานะครับอ่ะทีนี้ก็จะมาคุยต่อว่าไอ้ผมจะเอาแค่สี่ตัวนี้เดี๋ยวมีคนถามว่าเอ้ยแล้วไอ้เรื่องเพชรเนี่ยจะพอไหมสำหรับตัว ห้าจุดห้า ปีมาเมื่อไหร่เดือนเจ็ดกับเดือนแปดซึ่งเพื่อนๆจะต้องเก็บเพชรไปสองร้อยห้าสิบเพชรเปิดตู้สิบเอ้ยเออใช่เปิดตู้สิบ สองร้อยห้าสิบเพชรนะครับหรือสองร้อยเพชรนี่แหละจำไม่ได้หลังจากนั้นเพื่อนๆจะต้องใช้เพชรเปิด EX แล้วทีเนี้ยถ้าหากมีเพชรศูนย์ทำยังไงดีผมจะสรุปเลยนะครับถ้าใครมีเพชรศูนย์เพื่อนๆจะสามารถสุ่มได้ตัวที่หกเดือนที่แปดอะตัวสุดท้ายแบบการันตีหมายความว่าหลังจากนี้ห้ามสุ่มทุกกรณีนะครับย้ำแล้วนะห้ามสุ่มเลยถ้าใครเพชรไม่มีหรือมีไม่พอการันตี S N X และมีนิกะใน ไอ ดี อยู่แล้วเล่นนิกะคู่แชงก็ได้ก็ได้นะครับเล่นยาวได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะหรือจะเล่นนิกะคู่โรเจอร์ก็ได้เพราะ S N X ถ้าเกมไหนไม่มีโรเจอร์ก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ถ้าเกมไหนมี S N X เยอะก็เล่นนิกะไปฆ่าแม่งเลยก็ได้ เคลียร์นะ หวังว่าตรงนี้น่าจะเคลียร์นะครับ นิกะฆ่า S N X ก่อนจากนั้นค่อยดึงธง เคลียร์นะเคลียร์นะ ดังนั้นใครมีนิกะใน ไอ ดี คือเล่นได้แน่นอน ส่วน S N X ทำไมผมถึงจะหาไปด้วยเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมหา ไอ ดี อยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยมีติดมาสี่ตัวไปเลยจบนะครับ ส่วนที่เหลือก็อาจจะดูเพชรด้วยถ้ามีเพชรอาจจะตัดสินใจอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันเนาะอ่ะถือว่าผมสรุปให้แล้วเป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะไม่งงนะ S N X เก่งโคตรๆและเป็นสายโล่ที่เก่งที่สุดในเกม จะเล่นได้ถึง ห้าจุดห้า ปีหรือ หก ปี แต่ถ้ามีตัวมาก่อนก็หยุดแค่นั้น และถ้าตอนที่มันเล่นไม่ได้โรเจอร์ก็จะกลับมาเล่นได้อยู่ดี เคลียร์นะ อันนี้หวังว่าน่าจะได้คำตอบกันไปเนาะ ส่วนที่เหลือใครจะสุ่มหรือไม่สุ่มเนี่ย ตัดสินใจกันดีๆอีกหนึ่งที เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เป็นได้แค่ main เท่านั้น ยกตัวอย่างเผื่อนึกภาพไม่ออก โรเจอร์เขียวครับ ถ้าตัวนี้เล่นไม่ได้เป็น sup ก็ไม่ได้ ชัดเจนนะ มันจะเป็นกรณีเดียวกัน ดังนั้นก่อนที่จะสุ่มตัดสินใจให้ดี มันเป็นตัวที่จำเป็นณ patch นี้ แต่แค่ สองสาม เดือนเองเท่านั้น ที่เหลือตัดสินใจกันดีๆเด้อ